พี่น้อง วันนี้เราได้ปลาดุกมานะครับ นี่นะครับ ซื้อปลาดุก ซื้อตะลุกเลยเลยเลย
ว้าว
เจ้าของเอาตะกะแตที่ละตักอะ กระแตที่มันมีหูน่ะ
ก็อยากได้น้ำไง
อย่างนี้น้ำก็จังตักเอาที่หลังตัว ซื้อปลาดุกตลาดมา9 โตนะครับ ตลาดตรงเคียงที่ก็เจ้าขายปลาเลยนะ เอาเจ้าของจับกล้องนี่เดี๋ยวเขาตักเอง
เย้ยเราจะไม่รอดว่ะ <laughs>
เป็นยัง
เอาเห็นยัง เดี๋ยวเดี๋ยว
มันนั่นอยู่ในถุง หลานซื้อมาให้เมื่อเช้านี่ครับ อันนี้จะมาปล่อยวันเกิดนะครับ ปล่อยปลาวันเกิด แต่วันเกิดก็เลยมาหลายวันแล้วแหละ แต่เราเพิ่งมีเวลาว่างนะครับ นะครับ จะเอาไปปล่อยลงคลองธรรมชาตินะครับ ทั้งหมด9 ตัวนะครับ อันนี้เราไถ่ชีวิตมาจาก
อ่ะถ้าตัวเองจับเดี๋ยวเขาจะตักน้ำให้
ตลาดนะครับ นะครับ ทั้งหมด9 ตัวนะ นี่ปลาดุกครับ ความหมายก็คือว่าการปล่อยปลาดุกเนี่ย แก้เคล็ดในส่วนของไอ้นี่เนาะศัตรูเนาะ
<laughs> จำไม่ได้เคยอ่านอยู่จำไม่ได้
ที่อ่านมานะครับ แก้ในส่วนของศัตรู แล้วก็มันจะได้ง่ายในการทำมาหากินเนี่ยนะครับว่ามีอหย่างขัดของค้าๆเนี่ยนะครับปลาดุก มันจะได้ง่าย ๆนะครับ ไปครับ ไปปล่อยกันเลยครับ
อันนั้นเป็นนักตกปลา
เดินข้ามถนนดีๆนะจ๊ะ
ล็อกรถยังอ่ะ
เดี๋ยวรถจะตามดากแล้วนะ
ล็อกรถยัง
ล็อกแล้ว
มีทางลงอยู่
นี่ไงครับ
ว่าล่ะมีทางลงมา
นี่
ตีลังกาลงวะ
ครับ เอามาปล่อยของธรรมชาตินะครับ
สาดบึ้ม
<laughs> อ๋อมันมีทาลงบ่ล่ะ
มีทาลงเอามีอยู่ มีอยู่แต่ว่า
มันก็จิตุลุดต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 ูดตรงไหน โอ้มันชันมากเลยนะ อ่ะเดี๋ยว
ลงได้
อ่ะลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขายื่นให้ ลงไปดีๆจับมือไหม
บ่ เราจับมันจะลงน้ำกัน
อ่ะลงดีๆนะ
ลงได้ลงได้
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเขายื่นถังให้อ่ะ โอเค
เดี๋ยวเขาวางอยู่ก่อน
เดี๋ยวเขาจะลงไปทีหลังนะครับ ค่อยๆลงนะครับปึ๊บ ปึ๊บ โอเคครับลงได้นะครับ ใส่รองเท้าผ้าใบมามันก็ลื่นเด้นี่ เจ้าของอย่าไปอันนั้นคักหลายตรงที่มันชันคักหลาย
มันบ่เป็นหยัง ค่ะ ไม่ว่าดูมา
เออ มันรองเท้านี่นะฮะ มันรองเท้ามันชันน่ะ ไปครับ
นะโมก่อนไหมล่ะ
ฮะ
นะโมตัสสะก่อนไหม
โอ้นะโมตัสสะก่อนดิ
ไป ปากกาจับไปตีนอกติ
อืม มัน ไม่
ไปลูกไป
เออไป
ไป
เออ
นู่น วุ่นกันมา ไปไป
เออ
ใช้ชีวิตให้รอดปลอดภัยนะ
เออสุดนะขอบคุณนี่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 
นี่ไง ใช้ชีวิตให้รอดปลอดภัยนะ
นี่ไง ดูแลตัวเองนะ ไป ไปแล้วครับ
ยังไงยังไง
ไหน
นี่ดิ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 
ยังไปใส่เพิ่นยังวิ่นน้ำอยู่
อ่า คนนั่งรถมาเพิ่นวินน่ะ
เออ ไปลูกไป ไปแล้วคุณนะ
ไป
เนาะเอามันคือเปียอยู่น้ำตาฟังแต่ตัวนั้น
เราก็ เหมา
มันเมา
อันนี้ก็ยังอยู่คือกัน ยังงงอยู่ ไป
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ทอมน้ำแน่ด้วยครับเด้อเอาละครับพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับผม <laughs> เยี่ยม